ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ กระทะใบเก่าใบเดิมมาแล้วจ้ะ เปิดเตา ต้มน้ำให้เดือดเนาะ เราก็จะใส่ไก่ลงไปอ่ะ เป็นคนชอบที่แบบต้มไก่ก่อนเนาะ ให้ไก่สุกก่อนแล้วค่อยเอาไปแกงอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ จากนั้นก็มาตำกระเทียมกับพริก จ้ะ ตำกระเทียมพริกได้ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็น <coughs> ขออภัยค่ะ ใบมะกรูด อันนี้ก็เป็นพริกสามสีจ้ะ จ้ะ แล้วก็มีพริกแกงด้วย ค่ะ แกงใส่หน่อไม้กระป๋อง หน่อไม้ขวด นี่เป็นบูชูสตรจ้ะ แล้วก็รอไก่สุกเนาะ ก็แล้วแต่นะ บางคนเขาก็ต้มไปเลย แต่ส่วนเราทำแบบนี้เนาะ ก็ทำตามสไตล์ใครสไตล์มันเลยจ้ะ เอาที่สะดวก เอาที่ชอบเลยจ้ะ จ้ะ มาเริ่มผัดกันเนาะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม น้ำมันจ้ะ นิดหน่อยพอ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปผัดจ้ะ ผัดให้หอมจ้ะ จ้ะ พอหอมเราก็ใส่พริกแกงเนาะ ลงไปจ้ะ อันนี้ก็ผัดให้หอมอีกทีหนึ่ง จ้ะ พริกแกงหอม ก็ใส่ไก่ลงไปจ้ะ เราผัดพริกแกงกับไก่ให้เข้ากัน แล้วก็ใช้เวลาน้อยเพราะว่าเราต้มไก่ไปแล้วเนาะ จ้ะ โบราณโบราณ น้ำล้างครกนี่แหละจ้ะ แต่เราก็จะผัดให้เครื่องซึมไปหน่อย เดี๋ยวค่อยปรุงรสเนาะ จ้ะ เริ่มปรุงรสจ้ะ ใส่น้ำตาล ผงปรุงรสจ้ะ น้ำมันหอยจ้ะ นี่ค่ะ เราจะปรุงรสแค่นี้ค่ะ นิดๆหน่อยๆ ก็รอผัดให้เข้าเครื่องอีกครั้งนึงจ้ะ น่ากินอะ สีสัน ก็ปรุงรสตามต้องการแล้วนี่เลย ทีแรกคิดว่ามันดอง กลิ่นเหมือนแบบ เหมือนดองเลยอะ หน่อไม้อะ ใส่ใบมะกรูด อุ๊ย นึกนาน <coughs> จ้ะ แล้วก็ใส่พริกสีสันสดใสลงไปนิดๆ เอาที่ชอบนะ ผัดหน่อไม้น่ากินมากเลย แต่กลิ่นเขาเหมือนหน่อไม้ดองนะ แต่ไม่ใช่ดองนะ ชิมแล้วมันจืด ไม่เปรี้ยวเนาะ อุ้ย บิสมิลลาห์ น่ากินอะ น่ากินมาก ดู จ้ะ นี่ถ้าแบบกลัวว่ามันจะแห้งไปเนาะ ใส่ coconut paste เปิดก่อน บิสมิลลาห์ เป็น coconut เป็นกะทิค่ะ นี่ มันแข็งมาแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวรอให้เขาละลายเนาะ เป็นเหมือนคล้ายๆ หัวกะทิอะไรสักอย่างหนึ่ง เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันจ้ะ เดี๋ยวรอดูว่าจะเข้มข้นแค่ไหน เขาบอกว่าถ้าต้องการให้แบบน้ำแกงเข้มข้นเนาะ ใส่หัวกะทิลงไปอะไรแบบนี้ รอละลายก่อนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ชอบสีแกงอะ สวยสดใสดีจัง อ่ะ ก็เริ่มเข้มข้นนะ นี่ละลายแล้ว เห็นไหม น้ำแกงก็เริ่มเข้มข้น โอเคอยู่จ้ะ ค่ะ แกงเราก็จะผัดแบบน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกเนาะ เอาไว้ราดข้าว เนี่ย ประมาณนี้เราพอแล้วจ้ะ จ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ مع السلامة บ๊ายบาย ไปกินข้าวกัน